อยากเห็นไฟลุกครับใช่ไหมครับ เดี๋ยวถอยล่างหน่อยครับ
เฮ้ยใกล้ๆหน่อยโถยเริ่มอยู่ในไฟเลย
เดี๋ยวฟิวหายนะ
ไฟลุกจริงค่ะลูก
อย่าไปยุกันนะคนนี้เขา
ดูเอาจริงนะ
บ้าเยี่ยวด้วยพี่วิทย์อ่ะ
ลุกลุกแบบ
เออเข้าไปอีก
คิวหายครับ
เออมาแล้ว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 
ชีวิตระวังนะ
ยัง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 
เดี๋ยวทายให้นาแล้วล่ะ
ปิดพัดลมจมูก
ให้หนูมาเอาพี่คะให้หนูมาเอา
ไม่ได้ลงสร้างอุบัติเหตุนะ
เดี๋ยวหนูมาเอา
ครับผม
ได้ค่ะ
เอ้ยรถตะโพนหัวหน้าเอ้ยตะโพนหัวหน้าประตู
มามามา
เอาจริงนะเอา
เอาขอขอขอหน่อย
จริงนะเราถอยหลังนะถ่ายวิดีโออ่ะระวังไฟไหม้วิดีโอนะ
ระวังนะคะ
ถอยถอยนิดนึง
ถอยถอยอีกแล้วพี่ ต้องถอยเขาไม่อยากถอยถอยไปอีกหน่อยพี่
อีกอีก
แค่นี้แหละเขาก็นอนหลับแล้ว ดูได้ครับดูได้ครับ ไม่ใช่ที่เขาถ่ายเนี่ยเขาถ้ามันไหม้ปุ๊บก็จะมีหลักฐานไง
สวยแล้วพวกเรา ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะลูกค้า
อะไรครับสั่งอะไรครับ
เชิญได้เลยนะคะลูกค้า
ตรงนี้นะข่าวมา
พี่วิทย์ไม่ได้ปิดไฟ
ไฟไหม้แล้วไฟไหม้แล้ว มาแน่
พี่ขายยังไงอะครับ
มาหรือยังครับแวะมาดูก่อนได้ครับ
เอ่อ ถ้าเป็นหมูกรอบทะเลเนื้อฟรีไข่ดาว 80 บาทค่ะ ถ้าเป็นหมูสับกับไก่ฟรีไข่ดาว
อ๋อ
70 บาทค่ะ
อาหารมีหลากหลายนะครับดูก่อนได้ครับ
อ๋อ
โดนแน่เลย อาหารตามสั่งคิวว่างอยู่นะคะ เชิญได้เลยนะคะ
นั่นน้องเพนยังไงลายแข่งจริง
ว่างก็หลังว่าง
คนละหลังละทีนี้
ก็หลังว่าง
อืมเลยไปลงเฟซอย่างนี้ออกมาข้างหน้ามาให้มาเต็มเต็มๆเลย
ได้ค่ะ
งั้นเห็นยากเลยไปเอาเหล็กออกก็จบ
ไปแค่ข้างหลัง
ใช่มันมีท้ายแล้วเหยียบตลอด
พี่ตกน้ำไม่เอา
แต่ติดตามเพจพี่เขาหน่อยจะได้รู้
นะคะลูกค้าเชิญเลยค่ะ
งานมีถึงวันไหนนะครับพี่
มีถึงวันที่สิบค่ะสิบธันวา
อ๋อครับ
พี่สวัสดีครับ
แต่ปีนี้เราจะไม่ได้มา
แวะเข้ามาดูก่อนได้นะครับ
เพราะพี่เขามีหลักฐานปีหน้าไม่ได้มา
ถ้าปีหน้าพี่เขายังเจอ